ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้โลกและชีวิตของเรามีโอกาสเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านนี่คือ เก้า สิ่งที่อาจพลิกชีวิตในปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่ง เทคโนโลยี เอ ไอ ก้าวกระโดด เอ ไอ จะมีบทบาทสำคัญในทุกมิติของชีวิต ตั้งแต่การทำงาน การศึกษา ไปจนถึงการดูแลสุขภาพ เอ ไอ อัจฉริยะที่ทำงานร่วมกับมนุษย์อย่างเต็มรูปแบบอาจเปลี่ยนวิธีที่เราดำเนินชีวิตประจำวันเทคโนโลยี เอ ไอ ก้าวกระโดดหมายถึงการพัฒนาทางด้านปัญญาประดิษฐ์ที่รวดเร็ว และมีความสามารถสูงขึ้น ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของมนุษย์ ในหลายมิติอย่างมีนัยสำคัญต่อไปนี้คือรายละเอียดที่สำคัญเกี่ยวกับการก้าวกระโดดของ เอ ไอ ที่เข้าใจมนุษย์มากขึ้น เอ ไอ ในยุคนี้สามารถสร้างเนื้อหาเช่นข้อความรูปภาพเสียง และวิดีโอที่เหมือนมนุษย์สร้างขึ้นได้ ซึ่งทำให้ เอ ไอ สามารถช่วยเหลือในงานสร้างสรรค์การเขียนการออกแบบ และการทำการตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคโนโลยี เอ ไอ ก้าวกระโดดกำลังเปลี่ยนโฉมโลกในทุกมิติทั้งในด้านชีวิตประจำวันอุตสาหกรรม และวิทยาการขั้นสูงการปรับตัวและทำความเข้าใจ เอ ไอ จะช่วยให้เราสามารถใช้ประโยชน์ จากมันได้อย่างมีประสิทธิภาพและหลีกเลี่ยงผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์สองพลังงานหมุนเวียนครองโลก การเปลี่ยนไปใช้พลังงานหมุนเวียนเช่น โซลาร์เซลล์ และพลังงานลม จะมีความแพร่หลายมากขึ้น เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมพลังงานหมุนเวียนครองโลกหมายถึงการเปลี่ยนแปลงจากการใช้พลังงานฟอสซิลเช่นน้ำมันถ่านหินและก๊าซธรรมชาติ ไปสู่การใช้พลังงานหมุนเวียนที่มา จากแหล่งที่สามารถใช้ได้อย่างยั่งยืน และไม่หมดไปเช่นพลังงานแสงอาทิตย์ลมน้ำ และชีวมวล ซึ่งจะกลายเป็นแหล่งพลังงานหลักของโลกในอนาคตพลังงานหมุนเวียนไม่ใช่เพียงแค่ทาง เลือกแต่เป็นอนาคตของโลกในขณะที่เทคโนโลยี ถูกพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องพลังงานหมุนเวียน จะกลายเป็นตัวขับเคลื่อนในการสร้างสังคมที่ยั่งยืน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สาม ระบบการทำงานแบบไฮบริดถาวรการทำงานที่ผสมผสานระหว่างที่ออฟฟิศและที่บ้าน จะกลายเป็นมาตรฐานส่งผลต่อการออกแบบชีวิตการทำงานและการใช้ชีวิตระบบการทำงานแบบไฮบริดถาวรคือการผสมผสานระหว่างการทำงานในสำนักงานและการทำงานจากระยะไกล ซึ่งได้รับการปรับใช้ถาวรในหลายองค์กรทั่วโลก หลังจากประสบการณ์การทำงาน ระหว่างการระบาดของโควิด สิบเก้า ระบบการทำงานแบบไฮบริดถาวรเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่เน้นความยืดหยุ่น และความสมดุลระหว่างชีวิต และการทำงานแม้จะมีความท้าทายแต่หากบริหารจัดการได้ดี ระบบนี้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของพนักงานและสร้างความยั่งยืน ให้องค์กร ในระยะยาว สี่ วิทยาการสุขภาพล้ำหน้าเทคโนโลยีทางการแพทย์เช่นการแก้ไขพันธุกรรม และการรักษาเฉพาะบุคคล จะช่วยป้องกันและรักษาโรคที่เคยเป็นไปไม่ได้วิทยาการสุขภาพล้ำหน้าคือการพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามาใช้ในวงการแพทย์และการดูแล สุขภาพเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการวินิจฉัยรักษาและป้องกันโรคช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของมนุษย์ และลดความซับซ้อนในกระบวนการทางการแพทย์วิทยาการสุขภาพล้ำหน้าไม่เพียงแต่ช่วยพัฒนาระบบการแพทย์แต่ยังช่วยเพิ่ม คุณภาพชีวิตและขยายอายุขัยของมนุษย์ เทคโนโลยีเหล่านี้เป็นเครื่องมือสำคัญย่อในการสร้างโลกที่สุขภาพดีและยั่งยืนในอนาคต ห้ามทิวส์เชื่อมโลกเสมือนจริงการใช้ชีวิต ในโลกเสมือนจริงใน Metaverse จะขยายวงกว้างทั้งการเรียนการเล่นและการทำงาน Metaverse คือโลกเสมือนจริงที่สร้างขึ้นจากการรวมกันของเทคโนโลยีต่างๆ และการโต้ตอบในโลกดิจิทัล เพื่อให้ผู้ใช้สามารถมีประสบการณ์ที่เสมือนจริงในสภาพแวดล้อมดิจิทัล ที่มีชีวิตชีวา สามารถเชื่อมโยงกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำงานการเล่นเกม การเรียนรู้การค้าขายและการเข้าสังคมในแบบที่ไม่จำกัดแค่โลกแห่งความจริง Metaverse คือโลกเสมือนจริงที่เชื่อมโยงผู้คนและกิจกรรมในรูปแบบใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อให้สามารถสร้างประสบการณ์ที่เสมือนจริง และมีปฏิสัมพันธ์ในโลกดิจิทัลได้แม้ว่าจะมีความท้าทายในการใช้งานแต่ก็มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน การศึกษา และการใช้ชีวิตในอนาคต หก การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศชัดเจนยิ่งขึ้น ผลกระทบของภาวะโลกร้อน จะชัดเจนขึ้นเช่นภัยพิบัติทางธรรมชาติ หรือการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศหรือหาก หมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระบบภูมิอากาศของโลกที่สามารถเกิดขึ้นในระยะเวลานาน โดยปกติแล้ว การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศอาจเป็นผลมาจากปัจจัยทางธรรมชาติ เช่นการเปลี่ยนแปลงลงของวงโคจรโลก หรือการระเบิดของภูเขาไฟแต่ในปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศส่วนใหญ่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ที่เพิ่มการปล่อยก๊าซ เรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศซึ่งทำให้โลกมีอุณหภูมิสูงขึ้น ภาวะโลกร้อน และส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ และมนุษย์อย่างรุนแรงการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเป็นปัญหาที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ และมีผลกระทบที่สำคัญต่อสิ่งแวดล้อม มอสังคมและสุขภาพของมนุษย์การดำเนินการเพื่อลดการปล่อยก๊าซ เรือนกระจก และการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงนี้ จึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อสร้างโลกที่ยั่งยืนและปลอดภัยสำหรับอนาคตเจ็ดเศรษฐกิจดิจิทัลและเงินคริปโตการใช้เงินดิจิทัลและคริปโตเคอเรนซีในธุรกรรมประจำวันจะได้รับการยอมรับมากขึ้นเศรษฐกิจดิจิทัลคือระบบเศรษฐกิจที่พึ่งพาการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตและกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจโดยการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเช่นอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ การเรียนรู้ของเครื่องและ เทคโนโลยีอื่นๆในการทำธุรกิจการให้บริการและการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างผู้บริโภค ธุรกิจและรัฐบาลเศรษฐกิจดิจิทัลกำลังเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราทำธุรกิจ และดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และการชำระเงินดิจิทัลในขณะที่เงินคริปโตนำเสนอโอกาสใหม่ ในการทำธุรกรรมและการลงทุนโดยมีความปลอดภัยและความสะดวกสบายสูงแต่ก็ยังมีความท้าทายที่เกี่ยวข้องกับการยอมรับและการควบคุมที่ต้องได้รับการพัฒนาในอนาคตแปดความหลากหลาย และการรวมกลุ่มในสังคมโลกจะเปิดรับความหลากหลายทางวัฒนธรรม และเพศสภาพมากขึ้นทำให้เกิดคอว หามเท่าเทียมและการอยู่ร่วมกันที่ดีขึ้นความหลากหลาย และการรวมกลุ่มในสังคม เป็นแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับการยอมรับและเคารพความแตกต่างระหว่างบุคคลในสังคม และการส่งเสริมให้ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในทุกด้านของชีวิตอย่างเท่าเทียม โดยไม่ถูกแบ่งแยกหรือกีดกันตามพื้นฐานต่างๆ เช่น เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา เพศ อายุ หรือความสามารถทางร่างกายความหลากหลายและการรวมกลุ่มในสังคมเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างสังคมที่ยุติธรรมและยั่งยืน โดยการยอมรับและเคารพในความแตกต่าง ช่วยเสริมสร้างโอกาสในการพัฒนาและสร้างความร่วมมือที่แข็งแกร่งในขณะเอ ดียวกันการรวมกลุ่มช่วยให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมที่ดีขึ้น ด้วยความเข้าใจและการสนับสนุน จากกันและกันเก้าการสำรวจอวกาศเพื่ออนาคตใหม่ โครงการสำรวจดาวอังคารและดวงจันทร์จะก้าวหน้าไปอีกขั้นอาจมีการตั้งถิ่นฐานนอกโลกที่ชัดเจนยิ่งขึ้น การสำรวจอวกาศเพื่ออนาคตใหม่ๆถึงการศึกษาการเดินทางและการสำรวจพื้นที่ในอวกาศเพื่อค้นหาความรู้ใหม่ๆ การพัฒนาเทคโนโลยี และโอกาสทางวิทยาศาสตร์ และเศรษฐกิจ ซึ่งอาจมีผลกระทบอย่างมากต่ออนาคตของมนุษย์ และการอายุร่วมกันในโลกใบนี้การสำรวจอวกาศในปัจจุบันไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการสำรวจดาวเคราะห์และดวงจันทร์เท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเทคโนโลยีที่อาจเปลี่ยนแปลงวิธีการดำรงชีวิตของมนุษย์ ในอนาคต การสำรวจอวกาศเป็นหนึ่งในความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุด ในยุคปัจจุบัน โดยมันไม่เพียงแค่ ช่วยให้มนุษย์เข้าใจจักรวาลและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่ยังเปิดโอกาส ให้มีอนาคตใหม่ ในการขยายพันธุ์ของมนุษย์ และการใช้ทรัพยากรในอวกาศเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตในโลก และอวกาศทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า จะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทั้งในระดับบุคคล และระดับโลก เตรียมพร้อมและปรับตัวเพื่อโอกาสที่มาพร้อมกับความท้าทายใหม่ๆ